เกียรติของบุตรเทพบดี มีชื่อว่ากสร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม พศ 2564 ดังนี้ วันที่ 25 ตุลาคม พศ 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพรเพ็ญ ตันประภาส นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อรับทราบสถานการณ์การแพร่ระบาด และหารือมาตรการป้องกันและระงับยับยั้ง การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายไมตรีไตรติลนันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม ต่อมาในเวลา 9:30 น.นายเกื้อกูลสงเคราะห์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงทิศทางการปฏิบัติราชการ และแผนการดำเนินงานด้านคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายสมพศกวางแก้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในการประชุม วันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนตุลาคม 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ศาลากลางจังหวัด โดยมีนางสาวปราณีชรารักษ์ แรงงานจังหวัดเป็นประธานการประชุม วันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมเป็นเกียรติในการลงนามทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการ Factory Sandbox ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายไมตรีไตรติลนันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธี วันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อรับทราบสถานการณ์การแพร่ระบาด และหารือมาตรการป้องกันและระงับยับยั้ง การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายไมตรีไตรติลนันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในการประชุม และในเวลา 13:30 น.นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมสำนักงานประจำเดือนตุลาคม 2564 เพื่อติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการของกรม ประจำปีงบประมาณ 2565 และหารือเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ณ ห้องประชุมพญาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา และในเวลาเดียวกัน นางสาวบังอรวิรักสยาม นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้รับการเรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ณ ห้องประชุมสุนทรพิพิธ ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายปฐมพงษ์ฟักเขียว ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในการประชุม วันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.นายภัควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ 10/2564 ประจำเดือนตุลาคม 2564 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ การประเมินสถานการณ์และมาตรการโควิด -19 ของจังหวัดฉะเชิงเทรา รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายไมตรีไตรติลนันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในการประชุม และในเวลา 13:30 น.นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมประชุมหารือ แนวทางป้องกันแก้ไขปัญหา สถานการณ์แรงงานต่างด้าว และผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ณ ห้องประชุมพญาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ศาลากลางจังหวัด โดยมีพันเอกประคองปิ่นพาน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในการประชุม ผลการดำเนินการรับคำร้องคร.7 และผลการวินิจฉัยคำร้อง ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ดังนี้ รับคำร้องคร.7 จำนวน 3 คำร้อง 17 คน จำนวนเงิน 2,970,240 บาท แบ่งเป็นค่าจ้างจำนวน 2,956,724 บาท ค่าล่วงเวลาจำนวน 13,516 บาท ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ถึงปัจจุบัน รวมจำนวน 22 คำร้อง 56 คน เป็นเงินรวม 5,888,776 บาท 37 สตางค์ ผลการวินิจฉัยคำร้อง รวมจำนวน 5 คำร้อง 7 คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นเงิน 39,788 บาท ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงปัจจุบัน รวมจำนวน 17 คำร้อง 22 คน การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราว มาตรา 75 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2564 มีจำนวนทั้งหมด 2 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราว จำนวน 129 คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวม 18 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 1,322 คน สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ถึงปัจจุบัน ข้อเรียกร้อง 4 แห่ง ยังไม่ยุติ 4 แห่ง ข้อขัดแย้ง 5 แห่ง ยุติแล้ว 4 แห่ง ยังไม่ยุติ 1 แห่ง ไม่มีข้อพิพาทแรงงาน ไม่มีการผละงาน การดำเนินคดีตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ถึงปัจจุบัน ดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ตามมาตรา 10 มาตรา 44 มาตรา 45 มาตรา 70 มาตรา 124 และมาตรา 139 วงเล็บ 2 จำนวน 18 คดี คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ
องค์เทพบดีคุ้มครองป้องกันข้าราชการของไทยไม่หวั่น
ทำงานบริการสร้างสรรค์ เพื่อปวงประชา